สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครฮาร์รานนะครับ ฮาร์รานเป็นตัวละคร Attacker นะครับ ปืนเป็น sniper rifle หรือว่า ไรเฟิลจูเอ่อไรเฟิลซุ่มยิง ไม่ใช่จู่โจม ไรเฟิลซุ่มยิงนะครับ ตัวที่สังกัดเป็น Pilgrim ด้วยนะครับ Pilgrim ก็จะมีข้อได้เปรียบนะครับ การที่ค่าความสัมพันธ์เนี่ย สามารถอัพได้สูงสุดถึง สี่สิบ ซึ่งจะสูงกว่าสังกัดทั่วไปอยู่ที่ สามสิบ ครับทำให้ได้ buff โจมตีเพิ่มสูงกว่าสังกัดอื่นๆนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันที่เรื่องของ skill แล้วนะอ่ะเป็นท่าสายฟ้าด้วยอันนี้ลืมพูดไปนะครับ ความสามารถทั่วไปนะครับจะเป็น โจมตี สร้าง damage เจ็ดสิบจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เวลาชาร์จ หนึ่ง วินาทีนะฮะแล้วก็ชาร์จเต็มเนี่ยจะทำ damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระสุนมี หก นัดนะครับ reload สองจุดสาม วินาที ต่อมา skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อทำการโจมตีนะ จะทำให้ศัตรูติดสถานะแพร่ไวรัสนะครับซึ่งสถานะนี้ก็เหมือนกับเป็นพิษนั่นแหละทำให้ติดพิษนะครับ damage สูงสุดจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่จะโดน damage เนี่ยทุกๆหนึ่งวินาทีเป็นระยะเวลา ห้า วินาที แล้วก็ถ้าศัตรู ติดสถานะนี้อยู่แล้วแล้วเกิดตายขึ้นมาก็จะแพร่ไวรัสต่อไปอีกนะครับ ใส่ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงสอง สองตัวนะครับสองเป้าหมาย ซึ่งก็จะตัวที่ติดสถานะก็จะโดน damage แบบแบบเดิมนะครับก็คือติดพิษแล้วก็เลือดลดไปเรื่อยๆ ตัวละครนี้เป็นหนึ่งใน ผมยังไม่รู้ว่ามีตัวอื่นอีกไหมนะผมผมก็ไม่ได้ไม่ได้มาไล่ดูทุกตัวนะครับแต่ตัวนี้ผม ตัวที่ผมมาเช็คเนี่ยเป็นตัวแรกเลยที่ผมเจอว่ามี ทำ damage เป็น overtime ได้นะครับ เป็นตัวแรกที่ผมเจอนะแต่คิดว่าน่าจะมีตัวอื่นอีกนั่นแหละนะ ต่อมานะครับ skill สองนะ เปิดใช้งานเมื่อชาร์จเต็มจะส่งผลกับตัวเองนะครับจะทำให้ได้รับ กระสุนเจาะเกราะนะครับเป็นจำนวนหนึ่งนัดซึ่งมีผลทำให้อัตราคริ critical เนี่ย สูงขึ้นนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าภาษาไทยอาจจะแปลผิดเพราะว่าผมไปหาข้อมูลมาดูจากเว็บไซต์หลายๆที่เนี่ยก็จะ เขียนว่า หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ของภาษาไทยเขียนว่า สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่ก็คิดว่าภาษาไทยน่าจะแปลผิด ถ้าใครทราบข้อมูลตรงนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ต่อมานะครับจะมีความสามารถอีกก็คือ เมื่อ ทำการเปิดเปิดใช้งานเมื่อยิงศัตรูนะครับ เมื่อเมื่อฆ่าศัตรูไม่ใช่เมื่อยิงศัตรูครับเมื่อสังหารศัตรู ตัวหนังสือมันเล็กมาก <laughs> ผมก็มองไม่ค่อยเห็น มันใช้คำว่าสังหารนะ ถ้าใช้ภาษาอังกฤษใช้คำว่า killing จะทำให้พลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่สูงสุดจะอยู่ที่ สามจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่เลเวลสิบนะฮะ ของผมมันไม่ถึงอยู่แล้วแหละ แล้วก็ทับซ้อนหรือ stack นะครับ stack ได้สูงสุด สิบห้า ครั้งนะ โดยที่ระยะเวลาจะคงอยู่ที่ สิบ วินาที ก็สิบห้า ครั้ง สามเปอร์เซ็นต์ ก็ตีลวกๆก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากๆนะครับ เป็น buff ที่โหดมากๆเลย ต่อมานะครับ skill burst skill นะครับ เป็น burst ลำดับสาม cooldown สี่สิบ วินาทีก็ทั่วไปนะครับ จะโจมตีใส่ศัตรูทุกตัวนะครับ damage สูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็สูงอีกนั่นแหละ ดูจาก skill เนี่ยคือเป็น ดี พี เอส ที่โหดมากเธอ buff ตัวเองได้นะครับ โจมตีหมู่ได้ skill หนึ่งนี่ก็ไม่เชิงหมู่แต่ก็ก็ไกลๆอ่ะเป็น skill หมู่ไกลๆนะครับ คือถ้าเกิดฆ่าศัตรูที่ติดสถานะอยู่ได้ก็แพร่ damage ออกไปอีก ยิ่งศัตรูเยอะก็กระจายออกไปเยอะนะครับ หรือตัวหนึ่งตายก็กระจายออกสอง สอง อีกสองตัวก็กระจายออกไปอีกเรื่อยๆได้นะ ก็เป็นตัวที่ ขึ้นแท่น นะครับ หลายๆสำนักให้เลยว่าเป็น top tier ดี พี เอส สำหรับลงโหมดเนื้อเรื่องนะครับ อ่ะ ก็ ทีนี้เดี๋ยว
私のカラスは
ผมพาไป
私のためだけに働く。
ลองไปลงไอ้ ด่านเนื้อเรื่องดูสักสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับ
よくできた子よ。
อ่ะ ผมจะไม่ไปลง Shooting Range นะครับ เนื่องจาก skill ของนางเนี่ยต้องให้ศัตรูตาย เพราะงั้น Shooting Range ศัตรูมันไม่ยอมตาย มันก็เลยจะไม่เห็นศักยภาพของนาง แล้วเดี๋ยวผมไปหาดูว่าผมลงด่านไหนได้บ้าง เดี๋ยวไปเจอตรงนั้นครับ โอเคก็ผม มามีด่านค้างเอาไว้อยู่ก็คือด่าน สี่ ห้า ระดับ hard นะครับ ผมก็จะลองลงดูแล้วกัน ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ แต่จะให้ดูว่า damage ได้เท่าไหร่ อันนี้เทียบกับ Private นะครับ ซึ่ง Private ผมให้ออก burst ทีหลัง แต่ว่า Private ผมเนี่ยเลเวลสองร้อย ซึ่งฮาร์รานผมยังไม่ปลดล็อกสักดาวเลย
ここは修理のしがいがありそうっす。
นะครับ Private ผมปลดล็อกไปแล้วสามดาวนะ
すぐに復帰するっす。
อีกอย่างก็คือ Private ผมค่าความสัมพันธ์เต็มนะครับ อยู่ที่สามสิบซึ่งฮาร์รานผม
このマイティプールもっと早くもっと強く、休むことなく撃つのです。
จำได้ว่าประมาณห้านะ ความสัมพันธ์ยังห้าอยู่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็น snipe ก็เป็นชาร์จยิงครับปกติ
ちょっと失礼するっ
ก็จะมี อุ้ย จะตายแล้วนะ
す。リロー
จะได้เห็น damage ไหมเนี่ย
リロー
เละเทะเลย
リロードっす。
อ่ะเดี๋ยว
世話が焼ける。
ผมว่าอย่างนี้ไม่แฟร์ คือต้องต้องลองลงใหม่ละ เดี๋ยวอาจจะต้องบังคับให้เข้ากำบังนิดนึง
死を授ける時間だわ。
เพราะโดนสอยไปเร็วมากเลย ตายกันเร็วมาก อ่ะเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ แต่ไม่เป็นไรผมมี cap เอ่อ damage เอาไว้ของด่านที่แล้วเป็นด่านสี่สี่ hard นะ
世話が焼ける。
แต่มันมีมันขึ้นว่าโดนหมายหัวไหม มันต้องขึ้นนะ อ่านี่ เอา cover ก่อนเลย
このワイウルフはない注ぎ込む
โอเค ไม่ตายนะครับ อ่ะนี้มาดูกันต่อ
リロードっす。焦りは禁物です。
อีกแล้ว
面白くなってきた。
โดนระเบิด
もう一度行きましょう。
เอาฮาร์รานล่วงไปเลย โอเค อ่า เดี๋ยวออกมาดูก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ยตะกี้มันขึ้นมา นี่นะฮะ เท่าไหร่เอ่ย ก็ เอ่ย สูงกว่านะ damage ตัวสูงกว่า Private นะครับ ก็นะ คือมี skill หลายอย่างที่ฮาร์รานได้เปรียบ Private มากๆ Private นี่จะออกแนวเป็น Attacker ที่มี skill buff เพื่อนมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูภาพนี้แล้วกัน ว่าน่าจะเข้าใจง่ายขึ้น อ่ะ อันนี้คือภาพที่จบด่าน สี่สี่ ระดับ hard นะครับ ซึ่ง Private ทำไปได้ล้านเท่าไหร่นะ ล้านสองนะครับ ฮาร์รานนี่พุ่งไปสองล้านห้าคือคนละเรื่องเลย แต่ก็อาจจะไม่ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น เนื่องจากมันมีหลายปัจจัยที่จะทำให้ damage ขึ้นหรือลงนะครับ แต่ก็ให้ดูเป็นคร่าวๆแล้วกันว่าน่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ฮาร์รานคือเป็นตัวที่ผมว่าถ้าได้มาอย่างไงก็ต้องปั้นนะครับ เป็นตัวที่พาเราผ่านด่านเนื้อเรื่องได้ดีแน่นอนนะครับอ่ะก็คลิปนี้เอามาให้ดูประมาณนี้แหละนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้แล้วครับ สวัสดีทุกคนครับ